ก็นมัสการพระคุณเจ้า ทุกๆรูปและก็ก็เจริญพรญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย อ่าเนื่องจากว่าวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันพระ วันธรรมสวนะ แรมแปดค่ำเดือนห้าตรงกับวันที่สิบห้าเดือนสี่ปีสองพันยี่สิบอ่า ถือว่าช่วงนี้ก็ถ้าปีปีก่อนๆมาหรือว่าปีที่ผ่านมาก็คงจะคึกคัก อ่าพระก็ไม่ว่างช่วงนี้นี่ อ่าเพราะว่าก็จัดงานสงกรานต์อ่าแต่ว่าปีนี้ก็ถือว่าเงียบเหงา อ่าวัดก็เงียบช่วงนี้ โยมก็ไม่มาเพราะว่าก็ประกาศให้ปิดตู้รั้วปิดตู้ชัย ก็ เป็นที่ก็คือว่านั่นนะก็คือว่าสถานการณ์ในโรคระบาด โควิด สิบเก้า ถือว่าโรคนี้ก็มีอำนาจมากนะสามารถบังคับคนทั้งโลกได้นะเออโรคนี้ก็ถือว่า อืมมีมีอำนาจมีพลังอยู่มีพลังมากเหมือนกันนะ อ่าสามารถบังคับคนทั้งโลกได้ อ่าสามารถบังคับคน ไม่ให้ออกจากบ้าน สามารถฆ่าคนได้เป็นล้านล้านคนในเวลาไม่ถึงครึ่งปีนี่ ถือว่าโรคที่ร้ายแรงนะ ก็ช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์กับปีนี้ก็ไม่ได้จัดก็ถือว่าคุณโยมก็ ไม่ได้มาวัดสรงน้ำก็ถือว่าได้สรงน้ำกันที่บ้าน ก็คือว่าสรงน้ำพระพุทธรูป สรงน้ำพระพุทธรูปกันเองที่บ้านก็เพื่อเป็นสิริมงคลในวันขึ้นปีใหม่ ขึ้นปีใหม่เราก็สรงน้ำพระเป็นสิริมงคลถือว่า เทศกาลสงกรานต์หรือว่าประเพณีสงกรานต์นี่ถือว่าเป็นประเพณีโบราณ สืบต่อมานาน จากสมัย ชมพูทวีปชมพูทวีปและก็ได้สืบต่อมาจากประเทศอินเดีย แล้วก็ในประเทศไทยเราที่ได้จัดขึ้น ในเดือนห้า ก็คือว่าเดือนห้าไทยนี่ถือว่าเป็นช่วงแล้งเป็นฤดูแล้ง ฤดูแล้งก็คือว่าเป็นฤดูที่ร้อนนะเป็นฤดูที่ร้อนเขาก็เลยจัดกิจกรรมเพื่อว่าสรงน้ำพระ สรงน้ำพระสรงน้ำ ผู้เฒ่าผู้แก่เล่นน้ำถือว่าให้ความชุ่มชื่นให้ความเย็น แต่ว่า ก็อีกประการหนึ่งก็คือว่า ช่วงสงกรานต์นี่ก็ถือว่าถือว่าเป็นปีใหม่ไทย ปีใหม่ไทยก็คือว่าพอนับเดือนห้าในทาง โหราศาสตร์ก็ถือว่าเดือนห้านี่ก็ถือว่า เป็นปีใหม่เพราะว่าราศีหรือว่าดวงอาทิตย์ จากราศีมีน ย้ายเข้าราศีเมษ ในเมื่อย้ายเข้าจากราศีมีนมาราศีเมษดาวนักษัตรต่างๆก็จะเปลี่ยน ก็ว่าดวงชะตาคนเราก็จะเปลี่ยนในเมื่อวันคืนปีใหม่ เขาก็เลยว่าให้ สรงน้ำพระข้อกมาบูตาผู้แก่เพื่อเป็นสิริมงคล อ่า ถือว่าการเล่นน้ำนี่ก็ถือว่าให้แต่ว่าความชุ่มชื่นเฉพาะร่างกาย แต่ว่าความในใจเราก็ไม่ พระพุทธเจ้าได้บัญญัติไว้หรือว่าได้ตรัสไว้ ว่ากองไฟเสกองที่อยู่ในใจเรานี่ก็คือว่าที่ควรที่จะดับให้ได้ปฏิบัติ ฝึกให้ดับไฟเสกองนี้ได้ หนึ่งก็คือว่า โลภะคิ ไฟคือความโลภ ความโลภโลภคือว่าอยากได้ อยากได้สิ่งของเพื่อน นี่ก็คือว่าความโลภ ที่สองคือว่าราคะคิ ไฟคือราคะราคะนี่คือความใคร่ เมื่อเห็น เห็นสาวงามงามเห็นผู้หญิงงามงามก็เกิดความใคร่คือว่าเกิดอารมณ์ทางกามอันนี้ก็คือว่าราคะ ที่สามก็คือว่า โทสะคิก็คือว่าโทสะ หรือว่าความโกรธพระพุทธเจ้าว่า นะหิสาธุโกโทนะหิสาธุโกโทความโกรธไม่มีอะไรดีเลย อ่าเพราะว่าถ้าหากว่าเกิดความโกรธแล้วก็จะมีการตีกันทุบกันต่อยกัน กวนกันอ่านี่ก็คือว่าความโกรธไม่มีอะไรดีความโกรธ อ่าเทสีก็คือว่าโมหะคิ ก็คือความหลงหรือว่าความมัวเมา อ่าหลงไปในสิ่งที่ผิดผิด หลงไปในสิ่งที่ไม่ถูก อันนี้คือความหลงนี่ก็คือว่าไฟเสกอง ที่เราต้องดับดับด้วยวิธีที่ว่าสติและปัญญา อ่าสติและปัญญาปัญญาโลกัสมิงปัจโชโตปัญญาเป็นแสงสว่างในโลก ทุกคนถ้ามีปัญญา จะไม่มี คือว่าโลกจะเจริญอ่ามีปัญญา แต่ว่า เมื่อมีปัญญาก็ต้องมีสติอ่าเขาว่าสติมาปัญญาเกิด อ่าในเมื่อเรามีสติ เราปัญญาก็จะเกิด บางเช่น คนที่ว่าได้อ่าฆ่าพ่อแม่ อ่าพ่อแม่ฆ่าลูก อ่าแล้วก็ พ่อข่มขืนลูก อ่านี่ก็เพราะว่าความขาดสติ อ่าความเกิด ราคะคิคือว่าเกิดความราคะความใคร่ อ่าเห็นโลกจิตปรุงแต่งให้เกิด ให้เกิดอ่าอารมณ์ทางกามนี่คือความใคร่ เพราะว่าได้เพราะว่าขาดสติเราไม่ได้เพราะว่าไม่ขาดสติกับใครว่าคนไม่รู้ตัว อ่าอย่างเช่นที่เขาว่าให้ ให้สวดมนต์นั่งสมาธินั่งสมาธิไปทุกคืนทุกวันก่อนกินนอน คือว่าให้ฝึกจิตให้อยู่กับตัวคือว่าฝึกสติให้มีสติอยู่ตลอดเวลาให้ให้มี จิตอยู่ตลอดเวลาคือว่าให้กำหนดลมหายใจให้เรารู้ตัวเรา อ่าอย่าให้ อะไรว่า สภาพข้างนอกหรือว่าภาพแวดล้อมมาคลุมน้ำเราอ่าเขาว่าถ้าหากว่าคนยังสติภายในตัวนี่ก็ว่าผีก็ไม่เข้า เพราะว่าเรารู้ตัวเรานะ ในเมื่อเราสติไม่มีสติขาดสตินะเขาว่าผีก็จะเข้า อ่า เช่นนี้เป็นต้นก็คือว่านี่ก็คือว่าความ ไฟซี่กองที่ว่าเราควรที่จะดับ นี่บางโยมบางท่านก็ หลง หลงไปในสิ่งเป็นพิษหลงในมนต์หลงใน เงินทองบางคนหลงในเงินทอง หงสมบัติ จนขาดผอขาดแม่ขาดพี่น้องเพื่อที่จะเอาสมบัติ แต่ว่าสมบัตินั้นได้มาก็ไม่ใช่ว่าจะมีความสุข พอได้สมบัติแล้วก็ถูกเป็นถูกเหล่า นะ หรือว่าใครมาเอาสมบัติไปเหล่าอยู่ไม่เป็นสุขของที่มาด้วยไม่บริสุทธิ์ก็จะไม่เป็นสุข เนี่ยในเมื่อเราได้มาในความเหนื่อยของเราหรือว่าความนำนำเหนื่อยของเราแล้วก็ได้มาด้วยบริสุทธิ์เราก็จะมีความสุขแม้ว่าจะมี เงินเล็กๆน้อยๆเราก็มีความสุขบางที่คนรวยก็ไม่ใช่จะมีความสุขไปทั่วไป นะ คนจนบางที่บางที่คนจนก็จะมีความสุขว่ามากกว่าคนรวยอาอย่างเรานั่นนึกว่าเออว่าเรารวยเห็นคนรวยเลยคนรวยจะมีความสุขบางที่ไม่ เราเห็นรวย ทำกิจการเบิดร้านเบิดเลยแต่เราไม่รู้ว่าเขาติดเดหรือไม่ คนติดเดเขาหรือไม่แต่ว่าเราคนจน ไม่มีเดเลยอยู่สุขสบายไปวันๆซื้อกินไปวันๆได้มาเท่านี้เราก็ประหยัดไปเท่านั้น ถือว่าเรามีความสุข มีความสุขกับชีวิตที่อยู่คนเรานี่เกิดมาเท่าเทียมกันไม่มีว่าใครสูงใครต่ำ เกิดมาเท่าเทียมกัน เกิดมาเท่าเทียมกันก็คือว่าไม่มีใครสูงใครต่ำ เราไม่ต้องไปเที่ยวอิจฉาใคร ไม่ต้องไปเที่ยวโลภ เห็นคนนู้สื่อโหลเราต้องสื่อหล่อ เราควรที่จะดับไฟซีกองของเราให้ได้เมื่อเราดับไฟซีกองเราได้เราก็จะมีความสุข เราคือว่าอย่างเช่นว่าอัตหิอัตโนนาโถตนเป็นที่พึ่งของตน เราก็ต้องดูแลตัวเราอย่างเช่นในในสถานการณ์แบบนี้เราก็ต้องรักษาตัวเรา ไปไหนเรามาเราอาบน้ำล้างมือ เราควรรักษาสุขภาพตนเป็นที่พึ่งของตนอัตหิอัตโนนาโถ นี่ก็ถือว่า ในในช่วงโรคระบาดปนี้ญาติโยมก็ กักตัวอยู่ที่บ้านเราก็ใช้เวลา อย่าให้มันสูญไปโดยที่ว่าไม่มีประโยชน์เราก็อย่างเช่นที่คลิปผ่านๆมาอาตมาก็ได้บอกว่าเออสวดมนต์นั่งสมาธิแผ่เมตตาสวดนามภาวนาที่บ้าน คือว่าให้เราฝึกสติอย่าขาดสติ ให้เรามีสติอยู่เสมอ อ่าวันนี้ก็ถือว่าเป็น วันพระอาตมาก็ได้ก็คือว่า มาพูดคุยเล็กๆน้อยๆฝากญาติโยม คลายเครียด อ่าบางทีพระโยวัดก็เครียดเหมือนกันนะ มันเบื่อมันไม่มีใครมาไม่มีใครปอนมันก็เบื่อ อ่านี่ถือว่าอาตมาก็ได้ทำคลิปฝากญาติโยมในช่วงปีใหม่ อ่าก็อวยพรปีใหม่ให้ญาติโยมให้มีแต่ความสุขความเจริญ ให้มีอายุวันนะสุขะพละ คิดสิ่งหนึ่งประการใดให้สม ความปรารถนา ทุกประการด้วยเถิด ขอเจริญพร